อันยองครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาทำ challenge ไต่ rank ของฝั่งฆาตกรนะครับผม challenge ของผมในวันนี้ก็คือ เราจะใส่แค่สาม perk นะฮะซึ่งเป็น perk ประจำตัวของฆาตกรนะครับผม แล้วก็จะไม่เอา add-on อะไรไปเลยนะฮะซึ่งวันนี้ตัวแรกที่ผมจะเล่นเลยก็คือเจ้า The Nurse นะครับผม โดย perk ประจำตัวของ The Nurse ก็จะมีมองฮิวนะครับผม แล้วก็เสียงแหบดัง แล้วก็รักตัวกลัวตาย แล้วมาดูกันนะครับว่าตานี้ผมจะสามารถเก็บสีได้หรือเปล่า หรือว่าจะโดนเซอร์จุกยับห้าเครื่องนะครับผม แล้วพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ let's go เอาละครับ อยู่ในด่านซากิยานอสตอรสฟึบลุยฮะลุยครับลุยครับเซอร์เขาจะอยู่ฝั่งไหนกันเนาะขอเช็คบนยานก่อนแล้วกัน โอเคเจอแล้วหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนอ้าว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 วิ่งไปทำไมตรงนั้นละหนูวิ่งไปทำไมตรงนั้นละหนูโอ้ยถือว่าได้เร็วค่อนข้างเร็วนะผมว่าได้ค่อนข้างเร็วครับตานี้โอเคแล้วเหมือนว่าห้องวีจะอยู่นี้ด้วยเราก็ลากลงห้องวีเลยกันเพื่อความแบบสะดวกสบายในการเล่นเพื่อความสะดวกสบายในการเล่นเราก็ลงห้องวีไปเลยปั๊บบินขึ้นไปแบบสวยๆบินขึ้นไปแบบสวยๆเฮ้ยเมื่อกี้จะดึงหลังแล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ดึงหลังทันนะเนี่ยเมื่อกี้ดึงหลังทันนะเนี่ยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับผมดึงหลังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเคมันจะมีคนลงไปช่วยนะมันจะมีคนลงไปแล้วคนนี้เราเอาข้างบนก่อนแล้วกันปั๊บรอดักนะครับน่าจะได้ฟรีหนึ่งทีได้ได้ฟรีทีหนึ่งได้ได้ฟรีทีหนึ่งเอาแล้วดึงต่อเลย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 ผมไม่รีบนะผมไม่รีบคือตอนนี้ได้แขวนไปสามคนละส่วนเซอร์ยังปั่นไฟไม่เสร็จสักเครื่องเลยนะซึ่งเป็นประโยชน์กับเรามากซึ่งเป็นประโยชน์กับเรามากซึ่งเป็นประโยชน์กับผมมากๆซึ่งเป็นคงไม่มีแทงหลังหรอกเพราะว่ามันถือตัวเองไปแล้วเฮ้ยตอนนี้ได้ค่อนข้างไวค่อนข้างเร็วเหลือเชื่อโอ้โหไม่เป็นไรเขาก็ปั่นเสร็จไปเครื่องหนึ่งหวัดดีไปไหนจ๊ะน้องสาวไปไหนจ๊ะน้องสาวไปไหนจ๊ะน้องสาวเขาน่าจะไปดึงเลยนะผมว่าเฮ้ยไม่ดึงด้วย
Nope.
ไม่อุ้ยเฮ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 ้ยเล่นอย่างนี้หรอเล่นอย่างนี้หรอเล่นเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะเพื่อนเล่นยากนะอย่างเงี้ยเพื่อนเล่นยากนะเพื่อนเล่นยากนะอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วเหมือนอีกคนจะมาแต่ไม่เป็นไรครับปล่อยเขาช่วยไปก่อนปล่อยเขาช่วยไปก่อนผมลากลงห้องวีก่อนเพื่อความรวดเร็วปั๊บสวยแขวนครบทุกคนแล้วนะเล่นง่ายแล้วอย่างเงี้ยผมว่าเล่นง่าย โอ้ย
Nope.
โอ้โหนึกว่าคือข้างบนพลาดว่ะ ผมพลาดว่ะผมพลาด มันอยากเล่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 นไอคนเนี้ยมันอยากเล่นก็ให้ได้
Nope.
อุ้ยบิงสั้นเกินบิงสั้นเกินบางทีอ่ะ บางทีผมก็มันสั้นไปบางทีผมก็มันสั้นไป บางทีผมก็ว่ามันสั้นไป ต้องหาอีกคนก่อนโอเคเจอแล้วไปไหนจ้าน้องสาว ผมว่าเกมนี้เกมเร็ว รอบนี้เกมเร็ว รอบนี้เกมเร็ว อุ้ยผมน่าจะบิงนานกว่านี้วะผมน่าจะดึงเชิงแล้วนี่เรียบร้อย จบ จบ จบไวไปเปล่า จบไวไปเปล่า บางทีผมว่ามันก็เร็วเกินนะตาเนี้ย ผมต้องต่ออีกเกมนะผมต้องต่ออีกเกม อันนี้ขนาดมีแค่สาม perk นะเนี่ยเราตึงไง ตอนนี้เรามาแบบตึงๆไง ตึงเปรี้ย แบบตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย ไม่น่าเอาลงห้องวีเอาแขวนข้างบนนี้แล้วกัน คนเขาจะคานไปไหนแล้วเนาะ จะคานไปไหนแล้วเนาะโอเคไม่คานไปไหนขอกระทืบไม้ก่อนเอาแต้ม แต้มไม่น่าได้เยอะนะทานเนี้ย เซอร์ปั่นไปเสร็จแค่เครื่องเดียวอะ คือต้นเกมเราแบบได้ดีไง ต้นเกมเราทำดีไปเยอะไอ้เหี้ย ปั๊บ ไม่มีผู้ใดรอด บ่มีผู้ใดรอดจากเหนือมือของผมไปเลย ขอพังเครื่องก่อนเอาแต้มสักนิดสักหน่อยก็ยังดี เอ้ยบางทีผมว่าผมก็ เกินไปวะ ผมว่าเก่งเกิน อีอี โหแต้มได้น้อยมากเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเราไปต่อกันอีกเกมดีกว่าลุยกัน let's go เอาละฮะเกมที่สองเล่นในด่าน โรงเรียนผสมมิดวิช อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ต้องขออภัย เฮ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บเอา perk นี้มาเหรอ พี่ไม่ให้หนูได้ลุกเองหรอกนะพี่บอกเลย ว้าบ ปั๊บโอเคเจอรอยเท้า เจอรอยเท้าเจอรอยเท้า มันจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าอ๋อน่าอยู่ข้างล่างหรือเปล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 ่า พอดีพี่ได้ยินเสียงไงน้องพอดีพี่ได้ยินเสียง เสียงมันแบบว่ามันชัดเจนอะ ชัดเจนอะ you know ได้มาคนแรกแบบชิวๆขยันสรรหาเอา perk นี่มา คนอื่นน่าอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ผมมาเช็คข้างบนก่อน โอ้ปั่นอยู่เครื่องนี้เลยเหรอ ปั่นอยู่เครื่องนี้เลยเหรอเฟิงหมิน โอเคเอาไปก่อนหนึ่งบาทแผลเอาไปก่อนหนึ่งบาทแผลเอาไปก่อนสองบาทแผลทวน ได้มาแบบรวดเร็วอีกแล้วครับผมตามนี้ ก็มีอุ่นๆก็มีอุ่นๆเป็นบ้าง ปึ๊บเสาอยู่ไหนเอ่ยโอเค เอาไปแขวนข้างนอกแล้วกัน ไม่รีบครับไม่รีบ ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ หากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึง และถ้าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดยังไง <coughs> โทรเกมปะเนี่ยน้องถามจริงๆ อยู่ๆก็วิ่งมาให้ตี อยู่ๆก็วิ่งมาให้ตี โอเคไอคนน่าจะโอเคตรงนี้ ได้ยินเสียงครับผม ได้ยินเสียงไล่ต่อเลย ตามต่อสุดๆตามต่อแบบสุดขีด เอ้ยเหมือนจะเจอคน
Nope.
เอ้ยไม่โดนได้ไงถามจริง ถามจริงๆ เสีย self แล้วเนี่ยเสีย self แล้วเนี่ย เสีย self นะเนี่ยเสีย self นะเนี่ย โอเคเจ็บหมด เข้าแผน แบบนี้ก็เข้าแผน เข้าแผนผมเลยเข้าแผนผมเลยเฮ้อ เข้าแผนผมเลยเข้าแผนผมเลยเข้าแผนผมเลย อีกคนล่ะ เขาน่าจะวิ่งขึ้นไปข้างบนโอเคมีเสกโทเทมก็ว่าไม่ไม่เห็นรอยเท้า ก็ว่าทำไมไม่เห็นรอยเท้า แต่ไม่เป็นไร เราแขวนคนนี้ก่อน แบบไม่รีบครับผม ถ้าเซอร์เขาเฮียวกันเราก็เห็นบอกเลย อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันจ๊ะ ไม่เฮียวกันหน่อยละจ้าพี่จะได้มองเห็นนะ พี่จะได้มองเห็นแบบชัดเจน เขาน่าจะไปอยู่ฝั่งนี้ปะขึ้นไปผมว่าน่าจะไป นู่นหรือเปล่า โอเคยังไม่เจอนะฮะ ไม่เป็นไรโอเคอยู่นี่กันเหรอ อยู่นี่กันเหรอ ผมทำทรงเหมือนจะไม่เห็นไงแต่จริงๆผมเห็น จริงๆอะผมเห็น จริงๆอะผมเห็นจริงๆอะผมเห็น มันไม่เนียนหรอกหนู ถึงหนูจะไม่มีเสียงร้องก็เหอะ แต่พี่เห็นพี่สายตาดีจัด เอ้ยเขาทำอะไรกันอะตึมตั้มตึมตั้ม ตึมตั้มตึมตั้มอ๋อเจออีกคนละ โอเคคนนี้เฟสสอง เฮ้ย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  หยามกันเกิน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 มาดึงอย่างเงี้ย มันหยามกันเกินไปโอเคไม่มีแทงหลังมา ไป ขึ้นหวันไปหนึ่งครับผม Claudes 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 เขาลงไปห้อง V เหรอ เขาลงมาห้อง V ทำไม เขาลงมาห้อง V ทำไมก่อน ลงมาห้อง V ทำไมก่อน เจอคนจีนแล้วก็จะต้องแบบเม้มหน่อย มันทำแสบไปเยอะตอนเราเล่นเซอร์แล้วเจออะ ชอบโทรเกมไง มันต้องเม้มหน่อยเวลาเจอคนจีนนะต้องเอาสุดนะ ต้องเอาสุดๆต้องเอาสุดๆต้องเอาสุดๆเอ้ยไม่อยู่หรอ ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร ดูก่อนว่าเขาไปฮิวกันหรือเปล่า เรามีมองฮิวอยู่ ปึ๊บตับไม่อยู่แถวนี้เลยเหรอ เขาไม่เลยโคบกันหน่อยเหรอครับ โอเคมันมีคนไปช่วย มาเลยครับมาด้วยความเร็ว มาด้วยความเร็ว เหมือนจะขึ้นไปข้างบนนะ ใช่ไหม หรือยังไง โอเค ยังไงพี่เห็นนะดีน้องพี่เห็นนะดีน้อง พอดีว่าพี่เห็นเฮ้ย เฮ้ยมีคนเปิดตู้โอเค โอเครู้เรื่องโอเครู้เรื่อง บอกเราเจอคนจีนมันไม่ค่อยตั้งใจเล่นเจอคนจีนมันไม่ค่อยตั้งใจเล่น มันชอบโทรเกมพวกเนี้ย แขวะเลยแล้วกัน ไปละขึ้นหวันไปซะน้อง เหลืออีกแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งผมว่าเขาน่าจะเนียนนะคนเนี้ย เขาน่าจะเนียนเลยแหละ ปั๊บขึ้นมาเช็คข้างบนก่อน เดี๋ยวถ้าเขาเจอหลุมก็ให้เขาออกหลุมไป ปั๊บ ไม่มีว่ะเฮ้ย เกมเร็วแล้วนะตอนนี้ บางทีมันก็เร็วไป ช่วงนี้เซอร์จีนระบาดแล้วก็ไม่ค่อยตั้งใจเล่น เอ๊ะอยู่ไหนนะจ๊ะอยู่ไหนนะจ๊ะ เขาไม่น่าปั่นไฟแล้วปะ โอเคอีกคนหนึ่งดึงแล้ว มันดึงแล้วมันดึงแล้วมันดึงแล้ว ว่าน่าจะปล่อยตายเลยแหละ เขาน่าจะปล่อยตายแล้วให้เพื่อนออกหลุม เป็นผมผมก็ทำอย่างนี้แหละ เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดก็คือต้องออกหลุมเท่านั้น หรือว่าเขาจะมีจิตใจอันสวยงามแบบวิ่งไปช่วยเพื่อนและไม่สนใจอะไรทั้งนั้น มาเช็คอยู่แถวๆข้างล่างนี่แหละเผื่อเจอ เผื่อเจอโอเคเจอ อ่าตรงนี้มันทางตัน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  ตรงนี้มันทางตัน เก็บสี่อีกแล้ว สวยงาม เพราะพี่จีนเขาไม่ค่อยเล่นไง เซอร์ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยเวลาเจอตี้จีน ว่าเก็บสี่ไปอีกหนึ่งตาโอ้โห คมคม ไหวแล้วปะเนี่ย ผมว่าเกมมันเร็วเกินเราไปต่อเกมที่สามกันเลยปะ เราไปลุยเกมสามกันเอ้ยเกมสามอะไร เราไปลุยเกมที่สามกันดีกว่าครับผม เอาละครับแล้วตานี้เราจะเล่นในด่านที่พักตากอากาศเขาออกสมอน มา เก็บสี่ก็ป่ะตานี้หรือว่าจะโดนจุกลุ้นกันครับผม ด่านนี้เพิ่งมีการอัปเดตแพทใหม่นะครับผม เฮ้ยเหมือนคนยืนเลยที่ไหนเป็นก้อนหิน อยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย โอเคตรงนี้ไม่มีรอยเท้า ยังเงียบๆอยู่ ยังเงียบๆอยู่โอเคเจอแล้วครับผม ปั๊บมาก่อนหนึ่งที ปั๊บไปก่อนหนึ่งบาดแผล เอาไปก่อนหนึ่งบาดแผล แล้วก็ไล่สุด ไล่สุดๆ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 บางทีผมว่าผมก็แบงค์แบงค์อะไรบิง ลิ้นเป็นไรก่อนเดี๋ยวขาดไปไหนแล้วน้อง บิงแบบคมๆไหม บิงแบบคมๆเอามาที่โล่งๆเราจะได้เห็นชัดๆเราจะได้มองเห็นชัดๆเวลาคนมาช่วยไป ขึ้นสู่ยอดเสาครับผม มันมีคนปั่นอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเขาว่าอาจอยู่ในแถวนี้แหละ เอ๊ะ ไม่ใช่นะผมหลอนไปเองนึกว่ามีคนอยู่ข้างบนสิ โอเคอยู่นู่น โอ้ ว ตามคนเดิมครับผมเพื่อเกมที่จะได้ไหลลื่น ดูแล้วตี้นี้น่าจะตึง ดูแล้วตี้นี้น่าจะตึง คาเป็นตี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ที่รู้ ที่รู้เขาน่าจะตึง ที่รู้เขาน่าจะตึง โอเคเจอ ไล่ต่อครับผม ต้องตัดก่อนสักคนหนึ่งต้องตัดก่อนสักคนหนึ่ง ว่าแต่เขาไปไหนแล้ว ว่าแต่เขาไปไหนแล้ว นี่เหมือนมีคนปั่นไฟนั่นอะ เหมือนอุ้ย ได้ดีแล้วล่ะครับ น้องทำมีกับพี่มันไม่ได้หรอกนะ โอเค ไปไหน โอ้ย โอ้โหตานี้เล่นพลาดเกินตานี้เล่นพลาดเกิน เอ้ยความโหดสองตาที่แล้วมันหายไปไหนหมด ความชำนาญจากสองตาที่แล้วหายไปไหนหมด เอ้ยผมว่าแปลกๆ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 ตาเนี้ย ดูทรงแล้วไม่ค่อยดี ดูทรงแล้วไม่ค่อยดี โอเคเหมือนมันจะแอบตู้เหมือนมันจะแอบตู้ เหมือนมันจะแอบตู้แล้วก็โดนดึงหลังไปอีหนู ใครสอนให้เข้าตู้ครับใครสอนให้เข้าตู้ เหมือนจะมีอีกคนน่าอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ตานี้ผมว่าผมโดนยับว่ะ ผมว่าผมโดนยับตาเนี้ยเฮ้ยหิวกันอยู่หิวกันอยู่ ฮิวกันอยู่เหรอฮิวกันอยู่เหรอ ฮิวกันอยู่เหรอฮิวกันอยู่เหรอ ฮิวกันอยู่เหรอ อุ้ยนึกว่ามันจะมาตรงนี้ไม่มาวะเฮ้ย เอายังไงมีหลุดฮุกด้วยนะน่ะ มีหลุดฮุกด้วยนะน่ามีหลุดฮุกด้วยนะน่าไม่ธรรมดาคนพวกนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดาจะมาส่องไฟก็พี่มันเร็วเกินไป น่าจะเป็นอันนี้ปะลาล่าคอปปะที่มาส่องไฟ เขาเล่นอย่างนี้เขาอาจจะมีแทงหลังนะ มีสิทธิ์ที่เขาจะมีแทงหลัง เหมือนจะอยู่ข้างบนปะ โอ้โหบิงไม่ขึ้นอีก เนี่ยผมว่าเขาอยู่ข้างบนนี่แหละ เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย หรือว่าอยู่ข้างล่างวะ เฮ้ยโอเคอยู่นี่ รอยเลือด รอยเลือดอยู่แถวนี้โอเคไปนู่นละ เฮ้ยอันนี้คนแรกเลยหรือเปล่า โอเค ไม่ใช่ลาลาคอปแต่เป็นคนนี้ต่างหาก ไปไหนเอ่ยน้องสาว โอเคเขาน่าจะลงไปข้างล่าง โดนวนเหรอผมจะโดนวนเหรอเนี่ย วิ่งฉีกไปไหนละ โอ้โหวิ่งผ่านหน้าไปเลย ผ่านหน้าตาเฉยผ่านหน้าตาเฉย ผ่านหน้าตาเฉย ผ่านหน้าตาเฉยเมื่อกี้มาอ่านมาส่องไฟไง บางอาจมาอ่านบางอาจมากๆมาส่องไฟพี่อ่ะ มันต้องโดนอย่างเงี้ยมันต้องโดน โอเคแล้วมันจะเจอแล้วครับผม เจอคนละ แขวนไว้ก่อน เขาวิ่งฉีกมาทางนี้ อยู่ตรงรถเครนหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเนียนๆอยู่แถวนี้ ปึ๊บ ไม่เจอแค่ไปไหนวะ มาเช็คเครื่องนี้ก่อน ปั๊บ โอเคไม่มีวะไปไหนละเอ่ย น้องๆหนูๆไปไหนกันหมด น้องๆหนูๆไปไหนกันหมด อุ้ยช่วยกันเร็วมาก ฟู ฟูฟู ไม่โดนอีก น้ำตาจะไหลเลยครับจังหวะนี้ น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล เดี๋ยว น้ำตาจะไหล หนึ่งเชิงกันจัดจัด บิงยาวไป มันเห็นอะไรแบบๆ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 แม่งไม่โดนเลยว่ะตัด เปิดเกมมาบิ้งอย่างสวยนะ เปิดเกมมาบิ้งอย่างสวยนะ อันนี้ไม่ค่อยสวยละ จะเป็นซวยมากกว่า มันจะวนอยู่ตรงนี้ โอเคนั่นไง โอ้เร็วไปเร็วไปพี่เร็วไปเร็วไป ยังไม่ได้ใครเลยสักคน โอ้โหตานี้แย่ว่ะ ตานี้เราเล่นพลาดเยอะมาก ต้นเกมเหมือนจะดีนะ แต่เขาก็ปั่นไปกันเร็วมาก โดยเฉพาะคอเด็ก คอเด็ดยังไม่โดนเลย คอเด็ดยังไม่โดนสักแขวนเลย แล้วคือประตูก็อยู่ไกลกันอยู่ ถ้าเขามาสามคนนี่ผมว่ายังไงก็รอดสี่ แบบมาแบบมาช่วยกันดึงโอเคอีกคนอยู่ตรงนู้น อีกคนอยู่ฝั่งนู้น โอเคเหมือนจะมีคนวิ่งมาละตอนนี้ นี่ไง เหมือนมีคนวิ่งมาชิบหายละผมตีพลาดแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ผมพลาดพลาดอย่างแรง พลาดอย่างแรง พลาดอย่างแรงพลาดอย่างแรง พลาดอย่างแรงเลยผมพลาดอย่างแรงเลย ไล่คนนี้ดีกว่าเพราะคนนี้ก็น่าจะ เฟสสุดท้ายแล้ว เขาวิ่งฉีกไปไหนแล้วเอ่ย วิ่งอ้อมมาทางนี้หรือเปล่า เอ้ยหรือว่ามันเปิดประตูตรงนู้นเลยวะ โอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว แย่แล้ว แย่แล้วครับกำลังจะหลุดหมด กำลังจะรอดสี่ เซอร์เขากำลังจะรอดสี่โอเคอยู่นู่น ไปไหนแล้ววะเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วนี่ ไปไหนแล้วนี่ ไปไหนโอ้ โอ้ แปลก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  แปลกแปลก แปลกแปลก แปลกแปลกผมว่าแปลกแปลกตอนนี้มันแปลกแปลก มันแปลกมากเลยที่ผมจะไม่สามารถเก็บใครได้แม้แต่คนเดียว โอ้โห ยากแล้วมั้งตาเนี่ย ยากมันยากจริงๆตาเนี้ยมันยากจริงๆยากมากเลยเกิด แต่เซอร์เขาก็เล่นดีครับผมเซอร์เขาเล่นดี ได้แล้วก็ขอแค่คนหนึ่ง เกมไวแต่เป็นเหมือนฝั่งเซอร์โหโดนจุกยับตานี้ไม่ไหวจริง ตี้นี้ไม่ธรรมดาครับผม ผมต้องยอมใจเลยว่าเขาโหดกันมาก เอาละครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ